ช่วงนี้กลับมาฟังข่าวการเมืองกันครับ 19 กันยา 49 ดราม่าเที่ยวบินพิเศษ พิธาเล่นใหญ่ในรัฐประหาร พิธาตอนนั้นยังเป็นเด็กหนุ่มและไม่ได้เป็นบุคคลในเป้าหมายของคณะรัฐประหาร ไม่มีใครสนใจเขาด้วยซ้ำ แต่ทราบว่าเป็นหลานของคุณผดุง ทันทีที่เครื่อง Airbus A340-500 ล้อแตะรันเวย์ท่าอากาศยานกองบิน 6 หรือบน.6 เมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ 21 กันยายน 49 กำลังพลจากหน่วยบัญชาการอากาศโยธิน ซึ่งเป็นหน่วยรบหลักทางภาคพื้นดินของกองทัพอากาศที่สแตนบายรออยู่ก่อนหน้าแล้ว ได้บุกเข้าไปตรวจค้นภายในเครื่องบินลำดังกล่าวโดยละเอียด ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของคณะรัฐประหารที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ผู้บัญชาการทหารบกเป็นหัวหน้า หลังขนกำลังทหารเข้ายึดอำนาจ 19 กันยา 49 เพราะเครื่องบินเที่ยวพิเศษลำดังกล่าวนำนายกทักษิณชินวัตรพร้อมคณะเดินทางจากท่าอากาศยานบน.6 ไปปฏิบัติราชการต่างประเทศตั้งแต่ 10 ถึง 21 กันยายน 49 รวม 10 กว่าวัน โดยมีกำหนดการดังนี้ 10 ถึง 11 กันยายนร่วมประชุมสุดยอดอาเซียน EU ครั้งที่ 6 ที่ฟินแลนด์ 12 ถึง 14 กันยายนเยือนคอสตาริกาทวีปอเมริกากลาง ต่อมาได้เลื่อนการเยือนออกไป 15 ถึง 16 กันยายนไปคิวบา ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับคอสตาริกาเพื่อร่วมประชุมกลุ่มประเทศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดหรือ NAM 16 กันยายนแวะค้างคืนที่เมืองแคนคูน ประเทศเม็กซิโก 17-21 กันยายนเยือนนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เพื่อเข้าร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติ มีวัตถุประสงค์สำคัญคือ เพื่อขอการสนับสนุนจากประเทศสมาชิก ให้นายสุรเกียรติเสถียรไทย รองนายกรัฐมนตรีเป็นเลขาธิการสหประชาชาติ ในระหว่างพำนักที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เกิดรัฐประหารในประเทศไทย นายกทักษิณได้ตอบโต้ด้วยการประกาศภาวะฉุกเฉินทางไกล ด้วยการสั่งปลดพลเอกสนธิออกจากเก้าอี้ผบ.ทบ.ไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และให้พลเอกเรืองโรจน์มหาสรานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นหัวหน้าผู้ปฏิบัติตามประกาศภาวะฉุกเฉิน แต่สัญญาณก็ถูกตัดเสียก่อน ขณะที่พลเอกสนธิให้ตรึงกำลังทหารที่ท่าอากาศยานบน.6 โดยใช้กำลังกองทัพอากาศ พร้อมสั่งตรวจสอบเครื่องบินทุกลำที่บินมาจากสหรัฐเดินทางเข้าประเทศไทย ทั้งท่าอากาศยานดอนเมือง และท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จนในที่สุดได้รับแจ้งว่าเครื่องบิน Airbus A340-500 มีผู้โดยสารเป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงการต่างประเทศ และนักศึกษาไทยซึ่งไปศึกษาต่างประเทศ จะเดินทางมาถึงกทม.ในเที่ยงวันที่ 21 กันยายน 49 เมื่อเครื่อง Airbus A340-500 ล้อแตะรันเวย์ท่าอากาศยานบน.6 กำลังพลจากหน่วยบัญชาการอากาศโยธินได้บุกเข้าไปในเครื่องบินลำดังกล่าว เป้าหมายคือนายกทักษิณชินวัตร แต่ก็ไม่ได้เดินทางกลับมาด้วย ก่อนจะมีการตรวจสอบรายชื่อผู้โดยสารทั้งหมด ซึ่งหนึ่งในนั้นมีพิธาลิ้มเจริญรัตน์นักศึกษาวัย 25 ปี ที่แจ้งว่าเดินทางมาร่วมงานศพบิดา ก่อนจะนำตัวไปพักคอยที่ห้องรับรอง ภายในท่าอากาศยานบน.6 ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วปล่อยกลับ พิธาตอนนั้นยังเป็นเด็กหนุ่มและไม่ได้เป็นบุคคลในเป้าหมายของคณะรัฐประหาร ไม่มีใครสนใจเขาด้วยซ้ำ แต่ทราบว่าเป็นหลานของคุณผดุงลิ้มเจริญรัตน์คนใกล้ชิดนายกทักษิณ หลังยึดอำนาจก็มีคำสั่งให้เฝ้าระวัง ตรวจสอบเครื่องบินทุกลำว่ามีใครเดินทางเข้าออกบ้าง ส่วนบนเครื่อง Airbus A340-500 ตรวจสอบแล้วไม่พบตัวทักษิณชินวัตร แหล่งข่าวกองทัพอากาศเปิดเผย พร้อมทั้งระบุว่าสำหรับกรณีที่คุณพิธาเล่าประสบการณ์ที่ได้รับในช่วงเหตุการณ์รัฐประหารนั้น ในส่วนของกองทัพอากาศคงไม่ตอบโต้อะไร เพราะเรื่องนี้ผ่านมา 17 ปีแล้ว เข้าใจว่าสถานการณ์ปัจจุบันอยู่ในช่วงหาเสียง ชี้แจงอะไรไปก็ถูกตีความไปต่างๆนานา นิ่งไว้น่าจะดีที่สุด ปล่อยให้ทุกอย่างคลี่คลายด้วยตัวของมันเอง ขณะที่อีกด้านหนึ่งผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างดร.ปานปรี พหิทธานุกร ผู้แทนการค้าไทยในขณะนั้น และมีตำแหน่งสูงสุดบนเครื่องบินเที่ยวพิเศษลำนั้น ซึ่งถูกพิธาอ้างถึงในเหตุการณ์เดียวกัน และเป็นผู้ที่รับฝากพิธาให้กลับมาด้วย เล่าว่าช่วงปี 49 ตนเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนการค้าไทย รับผิดชอบอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ โดยวันนั้นอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณมีภารกิจที่ UN และตนเองก็ต้องไปปฏิบัติภารกิจด้วย ซึ่งระหว่างที่กำลังจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกา เวลาประมาณ 10 โมงตามเวลาท้องถิ่น ก็มีข่าวว่าประเทศไทยเกิดการรัฐประหาร จึงยกเลิกกำหนดการทั้งหมด และเดินทางกลับประเทศไทย โดยช่วงเย็นวันที่ 19 กันยายน 49 เวลา 17 นาฬิกา ได้เดินทางไปยังสนามบินเพื่อขึ้นเครื่องบินกลับไทย ระหว่างนั้นนายกทักษิณยังเดินทางไม่ถึงสนามบินนิวยอร์ก แต่กลับมาถึงสนามบินตี 5 ของอีกวัน ทั้งหมดที่อยู่บนเครื่องบินต่างอ่อนล้า เพราะอยู่บนเครื่องบินตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงตี 5 หลังจากขึ้นเครื่องบินมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาบอกกับผมว่าฝากน้องพิธากลับประเทศไทยด้วย เพราะมาเรียนอยู่ที่นิวยอร์ก ซึ่งผมก็ไม่ได้ถามอะไรมาก เห็นเป็นนักศึกษา และไม่คิดว่าวันนี้จะมาเป็นนักการเมือง จากนั้นทั้งคณะก็ออกเดินทางจากนิวยอร์ก เมื่อเครื่องบินมาถึงประเทศไทย ได้รับแจ้งว่าเครื่องน่าจะเข้าสนามบินดอนเมืองได้ ไม่น่ามีปัญหา และนายกทักษิณได้เดินทางถึงนิวยอร์กแล้ว หลังจากที่เครื่องลงจอดที่สนามบินดอนเมืองได้ครึ่งชั่วโมงเครื่องจอดนิ่งจึงประเมินสถานการณ์ว่าคงไม่สู้ดีเลยเดินทางจากที่นั่งด้านหน้าไปท้ายเครื่องบินซึ่งมีนักข่าวเจ้าหน้าที่สำนักนายกรัฐมนตรีและข้าราชการนั่งอยู่ซึ่งผมได้เจอกับคุณพิธาอีกครั้งจึงบอกว่าได้ถูกยึดอำนาจเรียบร้อยแล้วเครื่องบินลำนี้คงจะเข้าไปจอดที่บน.6 และขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบคิดว่าทหารคงไม่ทำอะไรกับคณะในเครื่องบินลำนี้ที่มาถึงเหตุการณ์เมื่อทหารขึ้นมาบนเครื่องดร.ปานปรีบอกว่ามีทหารขึ้นมาตรวจบนเครื่องบินไม่นานก็ลงจากเครื่องไปและปล่อยทุกคนบนเครื่องบินออกมาซึ่งผมเองก็ถูกปล่อยตัวให้กลับบ้านทันทีไม่ได้ถูกเชิญตัวไปคุมขังหรือถูกคลุมถุงดำแต่ของคนอื่นผมไม่ทราบเพราะทุกคนต่างแยกย้ายกันออกไปแล้วทุกคนเดินตามหลังออกมาและบางส่วนก็ไปรอรับกระเป๋าเดินทางไม่เห็นมีปัญหาและผมไม่ได้ถูกอายัดหรือถูกกระทำใดๆเลยกลับบ้านเหมือนผู้โดยสารปกติทั่วไปซึ่งตั้งข้อสังเกตว่าณขณะนั้นผมเองเป็นหัวหน้าผู้แทนการค้าไทยเป็นนักการเมืองเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งในเครื่องบินลำดังกล่าวผมก็เป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดดร.ปานปรียังตอบคำถามถึงสถานะพิธาว่าขึ้นเครื่องมาในฐานะผู้ช่วยของดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีในตอนนั้นหรือไม่ว่าตอนนั้นทราบเพียงว่าคุณพิธาเป็นหลานของคุณผดุงลิ้มเจริญรัตน์เลขานุการส่วนตัวของนายกทักษิณจึงไม่ได้ติดใจอะไรผมไม่ทราบสถานะของคุณพิธาในขณะนั้นไม่ได้คิดอะไรคิดเพียงเป็นน้องคนหนึ่งไปเรียนเมืองนอกเป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งบอกไปว่ากลับมาเมืองไทยแล้วขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียคุณพ่อซึ่งผมได้พูดแค่นั้นกับคุณพิธาและไม่ได้เจอกันอีกเลยจนวันนี้คุณพิธาเป็นนักการเมือง ขณะที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ชี้แจงประเด็นดราม่าผ่านโซเชียลมีเดียหลังไปออกรายการทีวีเล่าประสบการณ์ที่ได้รับจากเหตุรัฐประหารทำให้พลาดโอกาสไปร่วมงานศพบิดาจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าบิดเบือนพูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริงในอดีตหรือไม่โดยระบุว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาอธิบายหนึ่งในเหตุการณ์บีบหัวใจผมที่สุดในชีวิตนั่นคือการสูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ได้มีโอกาสร่ำลากันในช่วงการรัฐประหาร 49 ต่อประเด็นที่มีความพยายามนำบทสัมภาษณ์ของผมกับคุณสรยุทธ์เมื่อสัปดาห์ก่อนไปเปรียบเทียบกับบทสัมภาษณ์ของผมกับคุณหนูแหม่มสุริวิภาเมื่อ10 กว่าปีก่อนว่าผมให้สัมภาษณ์2 ครั้งไม่ตรงกันผมขอยืนยันความจริงโดยรูปภาพ3ภาพครับเพื่อให้กระจ่างและจะกลับไปมีสมาธิหาเสียงต่อ รูปที่ 1 แสดงให้เห็นว่างานศพของคุณพ่อผมนั้นเป็นเวลา 7 วัน ตั้งแต่ 18 ถึง 24 กันยาครับ ต่อคำถามว่าสรุปแล้วมาทันหรือไม่ทันกันแน่ คำตอบคือมาทันครึ่งวันที่ 22 ถึง 24 และไม่ทันครึ่งวันที่ 18 ถึง 20 ครับ ทั้งการสัมภาษณ์ของคุณสุริวิภากับของคุณสรยุทธ์จึงไม่มีอะไรขัดแย้งกันครับ รูปที่ 2 อ้างอิงถึงข่าวจาก Channel News Asia รายงานว่าวันที่ 21 กันยายน 49 เครื่องบินรัฐบาลไทยที่กลับสู่ประเทศไทยหลังการรัฐประหาร โดยลงจอดที่สนามบินกองทัพอากาศในช่วงเวลาประมาณ 12:40 น.ซึ่งเป็นเครื่องบินลำที่ผมโดยสารมาจากนิวยอร์กและลอนดอน จากรายงานข่าวจะพบว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมตัวและตรวจสอบบนเครื่องบินอย่างละเอียด ผมถูกกักตัวอยู่ 5-6 ชั่วโมง กว่ารถบัสจะออกมา กว่าจะมีรถของผมมารับก็ถึงบ้านประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆ ผมจำได้ว่าถึงบ้านก่อนคุณแม่ และน้องที่ใส่ชุดดำกลับมา แล้วเราก็กอดกันเป็นครั้งแรกหลังสูญเสียคุณพ่อ ส่วนข่าวที่มีบุคคลอ้างว่าเป็นเพื่อนพ่อบอกว่าเห็นผมในงานศพพ่อตั้งแต่วันแรก ซึ่งก็คือวันที่ 18 คงจะเข้าใจผิดนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับ จำเป็นน้องชายผมหรือเปล่า เพราะหลักฐานก็ชัดว่าวันนั้นผมยังอยู่ที่อเมริกาอยู่เลยนะครับ และรูปที่ 3 คือรูปถ่ายของครอบครัวและผมในงานศพของคุณพ่อในวันที่ 22 กันยายน 49 หลังจากนั้นก็เก็บศพคุณพ่อไว้อีกน่าจะ 100 วันก่อนเผาครับ อย่างที่ผมเคยได้พูดในหลายโอกาสเมื่อคุณเข้าสู่การเมือง และโดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง ก็จะมีการโจมตีกันมาเรื่อยๆ จากนี้เป็นต้นไปซึ่งผมก็ทราบดีว่าเป็นปกติของการเมือง ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวอะไร ขอให้ทุกคนมีสมาธิกับการหาเสียง และเดินหน้าแก้ไขปัญหาของประชาชนต่อไปครับ นี่คือเรื่องราวดราม่าเที่ยวบินพิเศษ Airbus A340-500 ที่เกี่ยวพันกับเหตุรัฐประหารในอดีต ซึ่งเป็นประสบการณ์โดยตรงของพิธากับสถานการณ์ปัจจุบันที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่อีก 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com ครับ